สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะเปิ้ลจะบอกเลยนะคะท่านมีเงิน 50,000 บาทท่านก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้นะคะวันนี้ทายสิคะว่าเปิ้ลจะพามาเยี่ยมชมที่ดินตรงไหนแปลงนี้เรากำลังจะเปิดในอนาคตเรากำลังจะเปิดค่ะเนี่ยค่ะถนนนะคะถนนเป็นถนนนะเขาเรียกว่าหินคลุกอัดแน่นมากเลยนะคะที่ดินของเรานะคะที่จะเปิดในวันข้างหน้านี้ค่ะที่เราจะเปิดในวันข้างหน้านี้นะคะ เดินตามเปิ้ลมาเลยนะคะตรงนี้เปิ้ลจะบอกเลยนะคะว่าไฟฟ้าน้ำประปาคูระบายน้ำทุกอย่างพร้อมมากนะคะแล้วก็ติดถนนคอนกรีตเลยโอ้ยติดถนนลาดยางค่ะพูดผิดนะคะตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะเราจะเปิดประมาณ40แปลงนะคะ40แปลงนะคะ40แปลงนะคะตรงนี้นะคะเริ่มต้นที่100ตารางวาค่ะเริ่มต้นที่100ตารางวานะคะแล้วก็เริ่มต้นที่ราคา 400,000 บวกบวกนะคะ 400,000 บวกบวกเห็นไหมคะว่าท่านจะต้องรีบมาจับมาจองที่ดินแบบนี้ไว้นะคะตอนนี้เปิ้ลมาให้มาเห็นภาพเรายังไม่เคลียร์ริ่งพื้นที่นะคะนี่คืออีกฝั่งหนึ่งของที่ดินนะคะจะติดถนนสองข้างเลยนะคะตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นทางเข้านะคะของที่ดินของเรานะคะคลอง 14 ตำบลชุมพลองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะเริ่มต้นที่100ตารางวาค่ะเริ่มต้นที่ราคา 400,000 บวกๆนะคะถ้าท่านใช้ถนนรังสิตนครนายกก็เข้ามาประมาณ 11.1 กิโลนะคะหรือห่างจากถนนลำลูกกาแค่ 2.5 กิโลนะคะใช้ถนนเส้นนย3006นะคะเข้ามานะคะแต่ถ้าท่านจะออกทางถนน รังสิตนครนายกก็ใช้ทล305นะคะจะออกถนนลำลูกกาก็ใช้ทล3312นะคะสถานที่ใกล้เคียงตรงนี้นะคะอยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้านคลอง 14 ค่ะอยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟคาสคาต้ากอล์ฟคลับค่ะอยู่ใกล้กับสนามรัศมีเรซซิ่งแดกนะคะมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มดูคลองคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะตอนนี้ยังไม่ clearing นะคะตอนนี้พื้นที่เรายังไม่ clearing นะคะถ้า clearing จะสวยกว่านี้ค่ะตรงนี้ไฟฟ้าพร้อมค่ะน้ำประปาพร้อมค่ะอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะเปิ้ลจะขอบอกเลยนะคะเราจะเปิดในอนาคตค่ะเร็วๆนี้นะคะทุกท่านต้องเข้ากลุ่มรอการอัปเดตนะคะอัปเดตผังที่ดินและก็ราคาที่ดินนะคะและก็กติกาการซื้อที่ดินนะคะซึ่งเปิ้ลจะมาประกาศให้แจ้งให้ทราบโดยทั่วไปถ้าใครสนใจนะคะที่ดินราคาถูกนะคะทุกท่านสามารถจับจองได้นะคะตรงนี้นะคะสามารถขอลิงก์ลงทะเบียนนะคะเพื่อที่จะจับจองมีสิทธิ์เลือกแปลงที่ดินก่อนใครนะคะสำหรับตรงนี้นะคะขอลิงก์กับเปิ้ลได้เลยนะคะหรือท่านจะสแกนเข้า QR code กลุ่มก่อนก็ได้นะคะเพื่อรอการอัปเดตนะคะตรงนี้นะคะเปิ้ลบอกเลยนะคะถ้ามีเงินนะคะให้ซื้อที่ดินเพราะดินหนักกว่าเงินนะคะเพราะอะไรคะเพราะทุกคนนะคะฝันอยากจะมีบ้านนะคะอยากจะมีบ้านไว้บางคนก็ฝันอยากจะมีที่ดินไว้ปลูกบ้านสักแปลงบางคนก็ฝันอยากจะมีที่ดินไว้ปลูกบ้านวัยเกษียณนะคะบางคนก็ฝันนะคะอยากจะมีที่ดินเพื่อเป็นการสะสมออมเงินนะคะตรงนี้ค่ะเหมาะที่จะทำทั้งสะสมออมเงินทั้งส สมเป็นกำไรนะเป็นมรดกตกทอดหรือจะทำบ้านสวนแนวสวนเกษตรได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้เปิ้ลบอกเลยค่ะ พร้อมทุกอย่างเลยนะคะ ติดถนนลาดยางนะคะ เข้ากลุ่มรอนะคะ สามารถขอลิงก์กับเปิ้ลได้เลยนะคะรีบทักหาเปิ้ลเลยนะคะเพจขายที่ดินค่ะ YouTube เปิ้ลขายที่ดิน Facebook เปิ้ลนัทนันค่ะ 0954018698 นะคะ เดี๋ยวเมื่อพื้นที่เรา clearing รังวัดโฉนดเรียบร้อยนะคะ เราจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ วันนี้ให้มาเห็นภาพตอนที่ยังไม่ clearing นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เปิ้ลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ